You only want what's best for you. You're making your move. You're hungry for what I could do. Leaving you.
เอาละครับคุณใหม่ครับแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องอาหาร
ครับผม Trader Vic's ครับผม
Trader Vic's นะครับคอนเซปต์ของอาหารนี้คืออะไรครับ
ครับผม โอเคอันแรกก่อนเลยขอแอบเกริ่นก่อน Trader Vic's เนี่ยเราเป็นแฟรนไชส์จากที่อเมริกานะครับ
ครับ
ก่อตั้งมา 80 ปีแล้ว
โอ้
แล้วก็ Trader Vic's อยู่กับเราที่โรงแรมนี้มา 21 ปีแล้ว
ว้าว
นะครับ อาหารที่นี่เราจะให้บริการอาหารแถบมหาสมุทรแปซิฟิก มันจะเหมือนเป็นว่าเราดึงกลิ่นอายของอาหารจากหลากหลายประเทศมาอยู่ที่นี่ยกตัวอย่างเช่นฮาวาย
ครับ
ตาฮิติ จาเมกาบาหลี อินโดนีเซียประมาณนี้นะครับแล้วก็อเมริกาหลาย
อืม
ๆ ที่และจีนด้วย
ครับ Trader Vic's ทุกที่เป็นอย่างนี้เหมือนกันหมด
ครับผม คอนเซปต์อาหารเหมือนกันแต่ว่าก็คือบางเราได้รับโอกาสว่าบางส่วนเนี่ยเราสามารถมีกลิ่นอายของความเป็นไทยแทรกเข้าไปได้เล็กน้อยประมาณ
ครับผม
5%ได้
อ๋อแล้วการตกแต่งร้านนะครับสไตล์ไหนครับเนี่ย
ครับผม ครับผม สไตล์หมู่เกาะแล้วกันเราเรียกง่ายๆนะครับถ้าเกิดเดินรอบๆจะเห็นเราจะมีสวนอยู่กลางห้องจะมีคนป่ามีกระท่อมนี่อยู่ข้างในรอสุมไฟอยู่
อืม ครับ ไหนคนป่าไหน ไหน จริงเหรอ
ต้มซุปให้เราอยู่
อ๋อ
มีลำธารน้ำตกครับ
พูดถึงอาหารกันบ้างดีกว่าครับอาหารบนโต๊ะตอนนี้มีเมนูอะไรบ้างครับ
ครับผม ครับ วันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำ Executive Chef ของเราเชฟโอเคเลียงจะเป็นคนแนะนำอาหารทั้งหมดให้กับทางคุณน็อตและก็คุณนัทวันนี้นะครับ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ Nice to meet you.
สวัสดีครับ
So what about the food of Trader Vic's restaurant?
The food of Trader Vic's is, yeah, a mix of Pacific, Polynesian food, but also we bring a little bit the Thai taste for the local customer.
Yeah. Mm.
So today we have the lamb shank, we have the ai poke, but it's a little bit spicy because our 90% of our guests are from Thailand. The scallops with green mango salad is a Thai classic, but with a nice, little bit modern presentation.
Yep. Mm-hmm.
And the Thai soup is a kind of French recipe, but with coconut milk, and to bring also some flavor the Thai people like.
Which dishes is the best seller for the Trader Vic's?
I think the ai poke is really a good seller, but the scallops also because it's a kind of Thai dish.
อ่าโอเคครับก็มีอาหารทั้งหมด4อย่างนะครับ
มีของหวานอีกอย่างหนึ่ง
มีของหวานอีกอย่างหนึ่งนะฮะ
Trader Vic's Cheesecake
I'll be the girl to keep your heartbeat jumping. Keep your heartbeat jumping.
มีความมันของมะพร้าว
ด้วย ใช่
coconut some coconut อะไร
Coconut milk, yeah.
coconut milk มันเนื้อปูมันมีความ หอมแบบ
แล้วมีเหมือนผัดเครื่องเทศด้วย
เหมือนนิดๆหน่อยๆครับ
ใช่ครับผม
ครับครับ
และที่เราเก๋มากเราเสิร์ฟในลูกมะพร้าวด้วย
ใช่
ลูกมะพร้าวสด
แปลกอันนี้แปลกดีอันนี้แปลกดีครับได้รสชาติที่แปลกใหม่ไม่เคยลองนะครับอ่ะต่อไปควรจะทานอะไรดีครับ
The scallops,
Scallop นะฮะ
Japanese scallops with green mango salad.
อือหือ คือยำมะม่วงกับ
หอยเชลล์
หอยเชลล์ญี่ปุ่นนะฮะตัวยักษ์ใหญ่นะก็เป็นการผสมผสานระหว่างอาหารไทยกับอาหารต่างชาติรวมกันที่บอกว่า
อ่า ใช่ครับ ใช่
5% ของไทย
ใช่เพราะว่าอย่างตัวหอยเชลล์ฮอกไกโดเนี่ยก็คือตัวญี่ปุ่นก็คือตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกด้วยเช่นกันแล้วก็สามารถใช้ได้
ครับผม อืมบ้านเราก็คืออาหารทะเลกับซอสซีฟู้ดเนาะแต่ก็เปลี่ยนรสชาติเป็นยำมะม่วงแทนก็ได้ความเปรี้ยวจากมะม่วงผสมผสานกับ
อ่าครับผม ครับผม ครับ
น้ำปลาเกลือมะนาวอะไรของเราไป
ครับผม
Leaving your tongue tied. I'll take you to the other side. Your body's designed.
ตัว lamb shank นี่นุ่มมากเลย
ครับผม
ผ่านการ เขาเรียกอะไรต้องอันนี้ต้องใช้วิธีอะไร
อ่า
ตุ๋นเหรอ steam How do you cook by
For the lamb shank
We cook 12 hours.
ตุ๋น
Yeah.
steam or
No, it's cooked in a stock, in a gravy.
boil อือ
It's cooked and glazed and reduction of the lamb. We glaze the legs. It's cooked during 12 hours.
โอ้ใช้เวลาการ ทำเนี่ยตั้ง12 ชั่วโมงกว่าเนื้อแกะจะนุ่มขนาดนี้นะครับตอนนี้เราก็ชิมของคาวครบหมดแล้วนะครับต่อไปก็เป็นของหวานที่คุณใหม่บอกนะครับผมอันนี้ก็ขึ้นชื่อของที่นี่
ถูกต้อง ครับผม ใช่
ครับผม
Tredwick Cheesecake
Cheddar cheesecake with mango coulis.
นี่มีซอสมะม่วงของเรา
อ่าฮะเป็น Trederwick
ชีสเค้กใช่
ชีสเค้กเป็นชีสเค้กต้นตำรับของ Trederwick
เป็นสไตล์ของเราเพราะเราเสิร์ฟกับซอสมะม่วงตัวนี้นี่
เป็นสไตล์ของเรา อ๋ออ้าว
เพราะชีสเค้กที่อื่นทั่วไปเขาก็ชีสเค้กอย่างเดียวทานเปล่าๆใช่ไหมครับ
ครับผม
เราก็มาคู่กับซอส
อืมอ่ะ
ครับ
ของหวานนี่ยกหน้าที่เป็นผู้หญิงครับ
You, me, and cherry wine. You got me feeling fine. It happens all the time. Love me.
จบไปหนึ่งร้านครับกับ Trederwick นะครับอาหารที่นี่ก็เรียกได้ว่า คนที่มาทานเนี่ยก็ได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆในการรับประทานอาหารแบบ
ถูกต้อง
ในหมู่เกาะ
ถูกต้องครับ
ต่างๆนะครับ
ใช่เพราะจริงๆ
ครับ
นอกจากอาหารค่ำที่เราเสิร์ฟทุกคืนแล้วเนี่ยวันอาทิตย์เราจะมี Sunday Brunch ชื่อว่า Tredwick Sunday Brunch
ครับ
อาหารเยอะมากอาหารจะรวม อาหารจุดเด่นห้องอาหารทั้งหมดทั้งโรงแรมมาอยู่ที่นี่กว่า 100 เมนูทุกวันอาทิตย์
โอ้โห
Sunday Brunch
กี่โมงถึงกี่โมงครับ
11โมงครึ่งถึงบ่าย3ทุกวันอาทิตย์เท่านั้น
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
โอ้ยไม่แพงครับสบายๆเลย 1,699 บาทต่อท่าน
เท่านั้นเอง
ถูกต้องครับ ให้เชฟแนะนำดีกว่า What do we have for the Tredwick Sunday Brunch?
โอเค เดี๋ยว
Almost everything.
Yes.
The prime rib, the foie gras, the seafood, the French oyster, the cheese, the cold cut, the Indian food, the Chinese food, we have everything.
Yes.
อื
Right.
ม
แล้วก็เรามีห้องชีสอยู่ที่นี่ด้วยนะครับวันอาทิตย์เราจะดัดแปลงห้องไวน์ของเราเนี่ยเป็นห้องชีสเราจะเจอชีสหลากหลาย ใครที่รักชีสนี่มาได้เลย
อือหือ
มีอิตาเลียนของ Brio ก็มาบาร์บีคิวปิ้งย่างจาก Riverside Terrace ก็มานี่
โอ้โหเรียกได้ว่ารวมทุกอย่างของอนันทราแห่งนี้เลยรวมที่นี่ที่เดียว
มา ทุกอย่างใช่ใช่ วันอาทิตย์วันสบายของครอบครัวนี่มาพักผ่อนกันที่นี่ชิลๆ11โมงครึ่งถึงบ่าย3นั่งเรือมาได้ ครับผม
สบายๆการเดินทางก็มีหลากหลายเส้นทางนะครับสามารถนั่งรถไฟฟ้ามาที่สถานีตากสิน
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็นั่งเรือมาที่ท่าเรือของอนันทราได้เลยนะครับหรือจะขับรถมาก็ได้
ถูกต้อง ใช่ครับ
ก็มาลองดูนะครับอาหารประสบการณ์ในการรับประทานอาหารแบบใหม่นะครับที่ Trederwick อนันทรา
ครับผมอันธรากรุงเทพริเวอร์ไซด์รีสอร์ทสปาของเรา
แห่งนี้นะครับ อนันทรากรุงเทพริเวอร์ไซด์รีสอร์ทสปาของเรานะครับ
ใช่ เพราะว่าที่กรุงเทพเรามี 3 แห่งนี่อาจจะแบบสับสนบ้างเล็กน้อย
<laughs> ต้อง ให้ชัดเจนให้ชัดเจนว่าตรงนี้คืออันทรากรุงเทพริเวอร์ไซด์รีสอร์ทแอนด์สปาโอเค
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ต่อไปเราต้องไปทัวร์ร้านอาหารในนี้อีกมากมายเลยนะครับร้านต่อไปจะเป็นร้านใด
ใช่ ใช่แล้วครับ ความลับดีกว่า
โอเคครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราก็ ดื่มด่ำกับรสชาติอาหารที่เทเทวิกกันต่อนะครับผม
And your tongue tied. I'll take you to the other side.